ชาล็อต ออสตินเผยเรื่องจริง ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกสูญเงิน 4 ล้านในชั่วข้ามคืน ชาล็อต ออสตินนางงามและนักแสดงที่หลายคนรู้จักดี ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพที่หลอกลวงอย่างแยบยลจนเธอต้องสูญเสียเงินถึง 4 ล้านบาท เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นกรณีที่ทำให้เธอถึงกับช็อก และน้ำตาร่วงเมื่อทราบว่าตนเองถูกหลอกอย่างไร้ทางป้องกัน เธอจึงออกมาเปิดใจพร้อมเล่าประสบการณ์ผ่านการแถลงข่าว รวมกับณวัฒน์ อิสรไกรศีล เพื่อเตือนภัยสังคมและให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปในการป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีเบอร์โทรศัพท์แปลกโทรเข้ามาหาชาล็อต ผู้โทรอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในตำแหน่งสำคัญ พร้อมแจ้งว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฟอกเงินของบุคคลชื่อนายศรัทธา ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีใหญ่ ผู้โทรได้อ้างข้อมูลอย่างละเอียดจนชาล็อตไม่สามารถปฏิเสธได้ และเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เธอตัดสินใจพูดคุยต่อ มิจฉาชีพที่ติดต่อเธอใช้เทคนิคหลอกลวงขั้นสูง โดยการพูดคุยที่เต็มไปด้วยข้อมูลอ้างอิงเกี่ยวกับคดีอย่างละเอียด พร้อมทั้งระบุว่าผู้ต้องสงสัยในคดีอ้างว่าชาล็อตเคยขายบัญชีให้ และได้รับเงินจากการกระทำผิดกฎหมาย เธอถูกขอให้โอนสายไปยังเจ้าหน้าที่อีกคนเพื่อทำการวิดีโอคอลเก็บหลักฐานและเตรียมยื่นต่อศาล การสนทนาเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเมื่อชาล็อตถูกขอให้กดรหัสที่ทำให้เธอไม่สามารถติดต่อกับใครได้ ซึ่งเป็นเทคนิคการควบคุมอุปกรณ์สื่อสารของมิจฉาชีพ ในขณะที่เธอกำลังถูกกดดันอย่างหนัก มิจฉาชีพอ้างว่าเธอต้องรีบดำเนินการ เพราะทางตำรวจจะออกหมายจับในเวลา 19 นาฬิกาของวันเดียวกัน หากเธอไม่แสดงความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความกลัวที่จะถูกดำเนินคดีและเสียชื่อเสียง ชาล็อตจึงยอมทำตามทุกขั้นตอนที่ถูกสั่งการ แม้จะเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เธอก็ถูกกดดันไม่ให้ปรึกษาใคร เมื่อเข้าสู่กระบวนการยืนยันความบริสุทธิ์ มิจฉาชีพขอให้เธอโอนเงินจำนวน 2 ล้านบาทในครั้งแรก โดยอ้างว่าจะคืนเงินให้ภายใน 15-30 นาทีหลังจากตรวจสอบ เธอโอนเงินในเวลาประมาณ 17:30 น.ของวันนั้น แต่การตรวจสอบกลับถูกยื้อเวลาออกไป โดยอ้างว่าต้องส่งเรื่องต่อให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบเพิ่มอีกครั้ง จนเวลาล่วงเลยถึงเที่ยงคืน มิจฉาชีพจึงขอให้เธอโอนเงินอีก 2 ล้านบาทในครั้งที่ 2 โดยแบ่งเป็น 2 รอบรอบละ 500,000 บาทและ 1.5 ล้านบาท เหตุการณ์ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อมิจฉาชีพพยายามข่มขู่ให้เธอทำตามคำสั่ง พร้อมทั้งกล่าวว่า หากเธอวางสายหรือติดต่อผู้อื่น จะถูกจับกุมในทันที เนื่องจากมีการติดตามตำแหน่งของเธอผ่านระบบ GPS ที่เธอเชื่อว่าเป็นระบบที่เจ้าหน้าที่ใช้ สิ่งที่ทำให้ชาล็อตหลงเชื่อ เป็นเพราะมิจฉาชีพส่งเอกสารราชการปลอมที่ดูสมจริง ทั้งชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชน และรายละเอียดของบัญชีธนาคาร ซึ่งมีข้อมูลตรงกับตัวเธอจริงๆ ทั้งหมดนี้ทำให้เธอไม่มีข้อสงสัย และเชื่ออย่างสนิทใจว่าเป็นกระบวนการจากทางราชการ เมื่อชาล็อตเริ่มเอะใจและพยายามตรวจสอบ เธอขอให้อีกฝ่ายเปิดกล้องเพื่อเก็บหลักฐาน แต่มิจฉาชีพก็เปลี่ยนคนพูดคุยตลอดเวลา และเพิ่มระดับการข่มขู่ว่า หากเธอพูดอะไรผิดพลาดจะโดนดำเนินคดีเพิ่ม ชาล็อตยอมรับว่าเธอรู้สึกกลัวและสับสนอย่างมาก เธออยู่คนเดียวตลอดเวลาในเหตุการณ์นี้ และไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้ หลังจากที่เธอเริ่มสงสัยอย่างจริงจัง เธอได้โทรศัพท์หาธนาคารเพื่ออายัดบัญชีเงินฝาก แต่เมื่อถึงเวลาตรวจสอบ พบว่าเงินทั้งหมดถูกถอนออกไปจากบัญชีปลายทางแล้ว ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ซึ่งเป็นที่ปรึกษาและผู้ให้กำลังใจชาล็อตในเหตุการณ์ครั้งนี้ กล่าวว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่สำคัญ ของการใช้จิตวิทยาข่มขู่จากมิจฉาชีพ ที่สามารถทำให้คนหลงเชื่อได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่คนคนนั้นรู้สึกกังวลและไม่มีที่พึ่ง ณวัฒน์ยังเรียกร้องให้มีกฎหมายจัดการกับแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้อย่างเด็ดขาด พร้อมทั้งแนะนำประชาชนว่า หากมีใครอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและโทรมาข่มขู่ อย่าหลงเชื่อเด็ดขาด เพราะหน่วยงานรัฐไม่มีนโยบายดำเนินคดีหรือขอเงินผ่านช่องทางออนไลน์ ชาล็อตกล่าวปิดท้ายว่า เธอยังรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่พยายามมองในแง่ดีว่า เป็นการฟาดเคราะห์ก่อนถึงวันเกิดปีที่ 26 ของเธอ ทั้งนี้เธอยังต้องการเตือนภัยให้ทุกคนระมัดระวังแก๊งมิจฉาชีพ ที่พัฒนาเทคนิคการหลอกลวงอย่างต่อเนื่อง และไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเหมือนเธออีก เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ชาล็อตต้องการให้ทุกคนตระหนัก ถึงอันตรายจากความเชื่อใจในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด และขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนในสังคม